สบายดีตอนสวยๆทุกคน มื้อนี้แม่น้องอูเก็บว่าเพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บผักเสี้ยนมาคั้นส้ม แต่ว่าน้องอูว่ามันแม่นผักเสี้ยนหยังวะ แม่ว่าสิให้น้องอูอ่าเป็นคนคั้นส้มแต่น้องอูบ่เคยคั้นจักเทื่อส้มผักเสี้ยนส้มผักอื่นเคยคั้นอยู่ อันนี้ว่าแม่นส้มผักเสี้ยน
เสี้ยนบ่แม่นส้ม
เออผักเสี้ยนบ่แม่นส้มยังบ่ได้คั้น เอ้ามันแม่นผักเสี้ยนวะนี่
ผักเสี้ยนป่า
แม่ว่าผักเสี้ยนป่า เดี๋ยวอูสิให้ทุกคนเบิ่ง มันสิเป็นแบบนี้ นี่ทุกคน อันนี้แม่นดอนที่แม่น้องอูปลูก อันมื้อนั้นปลูกมันต้นหั้น อันนี้เป็นผักเสี้ยนป่าสิวะ นี่
ตะกี้อันมันออกอยู่ไร่อันบักบุญ
อืม เด็ดเอาเลยบ่นี่
เฮ็ดก็ได้แต่แม่สิลกอันนี้มันทิ่มพร้อมเพื่อมันเกิดแม่
มาว่า
อือ
เป็นเดี๋ยวมันเกิดเองบ่นี่
เกิดเอง
เขาจะเอิ้นซ่าผักเสี้ยนวะอันเดียววะ
อืมเออของ
ผักเสี้ยนป่า แต่ว่ามันสิบ่คิวเท่าผักเสี้ยนบ้านเนาะ
อืม
คั้นส้มก็แซ่บคือกันแม่นบ่
แซ่บคือกัน
แม่สิให้เราคั้นวะนี่
อืม
เราบ่เคยคั้นจักเทื่อเดะผักเสี้ยนนี่
ก็ลองดู
สิเป็นกินบ่ อืม ทุกคนเคยกินบ่นี่ ผักเสี้ยนป่า อุ๊ยอ่อนยบๆแม่
แม่ตู้คำบาก็อวดแม่กิน
แม่นบ่ แต่ก่อนแม่ก็บ่รู้กินแม่นบ่
บ่รู้กินแต่ผักเสี้ยนนั่นเฮาบ้านเองหั้นแหละ
ผักเสี้ยนเราหว่านเองนี่มีแก่นขายบ่อยู่ตลาด คือว่าบ่เห็น
แม่มีแต่กี้นะกายแม่ก็ยังว่า
อีแม่อั่นบ่ตากแดดก่อนวะนี่หรือว่าคั้นเลย
โอ้ใส่น้ำเกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็คั้น
แช่น้ำเกลือหน่อยหนึ่งแล้วก็คั้น
ที่เฮาคั้นพอสมควร
นี่ทุกคนมันจะเป็นต้นแบบนี้ อันนี้แบบมันเป็นต้นที่งามมาเลยนี่ อ่อนๆหนึ่งนะ รสชาติแซ่บ เคยกิน เราเคยกินอยู่ตอนอีแม่อั่นคั้นให้กินตอนนั้น
ตอนเฮ็ดไร่อันนั้นเด้ไร่เฮ็ดสวนยาง
เออตอน อืม มันออกนำกลางบ้านอันนี้
สะอาด
มันออกนำกลางบ้านหันหญ้าแต่ว่าทางอันนี้เราเป็นบ่อนเป็ดมันเดือเที่ยวซื่อ เก็บผักเสี้ยนป่า นำเสนอเมนูผักเสี้ยนป่า มื้อนี้น้องอู้ก็บ่ได้ไปไสเด้ออยู่บ้านคือเก่า อยู่บ้าน มื้อเช้านี้ไปหาหน่อแต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิป ไปหลายคนฟ้าวหาหน่อย้านบ่ได้ <laughs> จะเอาโทรศัพท์ไปมัวหาหน่อถ่ายอยู่หั้นตายบ่ได้กินหน่อก็เอาหมด <laughs> เออคันไปกับแม่นี่เอาไป
ไปกับแม่ใครเด้อ
คันไปอั่นกับคนอื่นนี่บ่เอาไปทุกคน เพราะว่าเราสิบ่ทันเขาเจ้า เขาเจ้าบ่ท่าเราเดะ ไปแม่ นี่ทุกคนมันสิเป็นแบบนี้ มันสิมีดอกเลยได้เป็นสีม่วงๆดอกเป็นสีม่วงๆถ้าว่าอยู่บ้านไผมีแล้วแต่ว่ายังบ่เคยกินจักเทื่อลองเอาไปเฮ็ดกินได้เบิ่งเด้อแซ่บคือกัน
แม่เห็นคลิปอันแม่ส่ง
แม่นบ่
เออคลิปอันผักอันผักอะไรวะผักอะไรล่ะอันนี้ลืมแล้ว
อ้าวผักเสี้ยนป่า
ผักเสี้ยนฝรั่ง
เออผักเสี้ยนฝรั่งเขาจะว่าผักเสี้ยนฝรั่งสิวะ
อืมคลิปแม่ส่งมาเลย
เอ อคลิปแม่ส้มบ่ธรรมดาได้อีแม่นี่ติดตามคลิปเขานั่นผู้นี้อีกแม่อยู่ในสวนก็มีนะแม่
นี่ไง
อือดึงดูตัด
ถามที่ห้องอย่างว่าบักบวบเดี๋ยวมีปากกาลาย
อืม บ่ได้ปลูกเลยเนาะออกเอง
บ่แล้ว
เต็ม เก็บกินนำกลางบ้านหานหญ้าเก็บผักเสี้ยนนี่ประมาณแบบนี้
เคยกินแล้วไหม
อ่อนๆซะป้าแม่อันนี้แม่นหมดตัวนี้แม่นี่น่ะผึ้งนี่แม่นหมดนี่นี่น่ะผึ้งนี่แม่นหมดนี่อู้บักหลายอันนี้กำลังออกใหม่หมดเลยนี่น่ะ
โอ้ไม่ละบักอ้อนนะได้อันเฮ็ดแซ่บ
อืม นี่มีอันออกใหม่ป้าบักขาวๆงามผักเสี้ยนป่าบ้านอู้จะเอิ้นผักเสี้ยนป่าแต่ว่าบ้านอื่นบ่ฮู้สิเอิ้นว่าผักอิหยังคือแม่ว่าเห็นคลิปอ่าคนอยู่ต่างประเทศเพิ่นเฮ็ดแม่ว่าเขาเจ้าเอิ้นผักเสี้ยนฝรั่งว่าซั่น
บ่ผักเสี้ยนฝรั่งบ่แม่นแนวนี้ได
เอ้าแม่นว่ะ
คนละผักเสี้ยนได
อ้าว
ยอดบักใหญ่ๆเป็นต้น
แม่นว่ะคนละอันซั้นเนาะ
คนละอัน
ขอโทษที่พูดผิดพะยะค่ะ
ยันว่าเพิ่นแนะนำว่าผักเสี้ยนป่าผักเสี้ยนฝรั่ง
เออ
อันนี้ผักเสี้ยนบ้านเฮาผักเสี้ยนป่า
ผักเสี้ยนป่า
โอ้งามเลย
หั้นแหละงามหยังวะ
อันมันแก่แล้วก็ แม่ก็ค่อยว่าเป็นกะละมังเฮ็ดเอง
ดึงไหมดึงแล้วไปลกเอาอยู่พุ่น ดึงแล้วไปตัดรากเอา ไปมันฮ้อน
โอ้ยหันกับมีกับคือเก่าหั้นแหละแห้งมีให้เปื้อนลา
งามขนาดทุกคน อันนี้แม่นหมดเลยนี่ นี่นี่อันเป็นอันน้อยๆแบบ แบบนี้นะแม่นหมดเลยกำลังออกนี่ คือว่าอยู่แถวสวนยางก็หลายเนาะ
มีอยู่ทางนั้นใช่มีเบิดเลยนะ ออกก็กำลังออก
คักขนาด
ได้อันนี้ จักหน่อยแม่ก็สิมาลกหญ้าเฮือน ผักอันนั้นอันนี้ขึ้นผักอันเฮาสิไว้กินขึ้น
เฮ็ดคังให้มัน
มักบวบหั้นน่ะบ่มันพามันดินมันก็ค่อยยอดงาม
ว่า คันเฮ็ดคังแล้วบ่งามว่ะ
โอ้ยเหี่ยวๆๆๆเฮ้ย
แม่นว่ะ
เห็นบ่อันเฮาไปเก็บผักบวบนำแคมมันแคมแคมไร่หั้นน่ะ
อื้อ เฮาสิดงดึงให้อีแม่อีแม่
งามบ่
อืม
อันโตขึ้นข้างหั้นแดง โอ๊ยมีจักว่าสิเฮอลกคือแล้วว่าแม่เฮ็ดเองดีกว่าบ่
เป็นเด้อก็ลกให้ก็ดีก็แหละเนาะ
จักอุยุอาญะ
<laughs> เขาเจ้าถามเขาเจ้าถามอยู่ YouTube ว่าคอมเมนต์อยู่ YouTube ว่าเพิ่นอัน เอฟ ซี เพิ่นถามว่า อูยุอายะแม่นหยัง <laughs> อูยุอายะแม่นหยังนี่
บ่ละเอียด
เฮาตอบไปว่าอูยุอายะมันวุ่นวาย <laughs> มายุมายะเพิ่นว่าเด้เห็นเว้าหลายเทื่อแล้วเพิ่นว่า <laughs> บางคนก็สิงงให้เนาะคำเว้าเนาะ คำเว้าคนเฮาโอ้หลายภาคหลายภาษา ไปเก็บอยู่สวนแหม
โอ้ย เก็บนี่พอแล้วก็เอานี่แหละบ่นางเอ้ยหลายปานนี้เจ้าสิกินละหมดว่ะ
ได้เดี๋ยวสิบ่หมด
ลายมันเป็นผักคั้นมาก็ได้นะ
อืม คันมามันก็ได้น้อย คันมามันยอบเด้นี่
เอ้า
อ้าวเดี๋ยวสิบ่แม่ยังมันตกเจออีก
หลุดแล้วว่ะ เฮ็ดได้ไหม
มื้อนี้เราก็มาล้างอู้ได้หลายเติบ ได้หลายเด้อแม่เนาะ
โอ้
ฮะ
บ่ได้อันนี้เปื้อน
ล้างก่อน
แม่อยากอวดลูกแต่โดนแหละคือว่าขี้ข้าว
แม่นว่ะ
อืม
คั้นส้มผักเสี้ยนอยู่บ้านเราอยู่บ้านอู่นี่ส่วนอั่นอยู่เรือนอู่นี่มักกินส่วนหลายส้มผักเสี้ยนบ่ค่อยได้กินเนาะแม่เนาะกินส้มผักบั่วเนาะ
บัวมันแก่ละเอามา
ส้มผักบั่ว มื้อหน้าสิคั้นส้มผักบั่วแล้วก็แต่ว่าส้มผักกาดก็บ่ค่อยได้กินบ่ค่อยได้กินมีตั้งแต่แบบว่าอั่นโดนโดนกินเทื่อหนึ่งเมื่อกี้เมื่อกี้แม่แม่แม่เว้าตอนตอนยังน้อยให้ฟังแม่เว้าตอนยังน้อยให้ฟังว่าตอนน้อยอู้หั้นบ่ได้ชื่ออู่คำอู้ชื่ออู้ชื่ออันอื่นแล้วแล้วอั่นแล้วแม่หั้นเปลี่ยนให้แล้วเป็นเด้อแม่เราเราค่อยบ่ได้ชื่ออู่คำแม่
มันขี้ให้
<laughs>
ลูกหันเกิดมาละขี้ให้
เกิดมาแล้วขี้ไห้
เกิดมาละขี้ให้ละคันเอานอนอู้ละลูกหันจังงอน
เออ
คันเอานอนใส่อันพื้นเฮือนหันละให้ละ
เออเอาตอนตอนกลางคืนก็ได้แค่นอู้นอนว่ะ
กลางคืนก็แค้นอู้อยู่ในห้องพุ่น
<laughs>
ละแท้จริงหันซื้อเกิดมาหันละซื้ออันลาตี
เอออันซื้อราตรี
ซื้อลาตีแล้วบัดนี้ได้เป็นเดือนแล้วแหละยังนอนอู้ยังให้อยู่หั่นน่ะก็บ่ให้เดี๋ยวเดี๋ยวดอกมีแต่ว่าเอานอนพื้นละให้เอาใส่อู้แล้วก็นอน
ละ <laughs>
แล้วพอตู้อั่นพ่อของแม่หั่นล่ะอั่นรุ่งเช้ามามื้อเช้ามื้อมื้อคืนได
อืม
ให้มื้อคืนไดบ่ได้ว่าสิให้มื้อสวยได
อืม เออ
อั่นพ่อตู้ว่าอืมแม่นแต่ว่าอั่นกลางคืนมาละอั่นให้คันบ่นอนอู้หั่นน่ะ
อืม
บ่แม่นบ่มักชื่อบ่ล่ะอั่นฮ้องชื่ออั่นสิเปลี่ยนชื่อให้เด้อล่ะชื่ออู่คำแต่นั้นมาแล้ว
แล้วเสาให้
บ่แล้วเซาให้นอนพื้นเรือนบ่นอนอู้
<laughs> ทุกคนเข้าใจวันนี้เดี๋ยวอู้สิสรุปให้ฟังแม่ว่าว่าตอนยังน้อยเกิดมาหั้นเกิดกลางคืนเนาะเฮาเนาะ
อืม
อู้อู้เกิดกลางคืนแล้วอันแม่ใส่ชื่อว่าลาตีมาลาตีเนาะ
อืม
ใส่ชื่อว่ามาลาตีให้เพราะว่าทัดกับอ้าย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 ทัดกับคนอ้ายหั้นเด้อ้ายอ้ายก็ชื่อทัดกับอู้หั้นแหละแล้วทีนี้ละให้เนาะละขี้ให้แล้วนอนแต่อู่นอนแต่เปลหั้นนะแต่อู่เด็กน้อยที่เด็กน้อยนอนหั้นนะแบบพื้นจะบ่นอนนอนแต่อู่อย่างเดียวเลยคันเอาลงอู่แล้วให้คันเอาใส่อู่แล้วเซาซี้แม่นบ่
แม่น
เออแล้วบัดนี้ล่ะอันพ่อตู้ละมาเปลี่ยนชื่อให้ว่าชื่ออู่คำคันแล้วเซาให้ว่าซั้น
เรื่องจบ
<laughs> เรื่องจบ <laughs> ย้อน
ย้อนซื้อย้อนได้ซื้อจัง
ย้อนได้ชื่ออู่คำเรื่องจั่งจบ <laughs> บ่แม่ อัน อู่คิดว่าหมดบ้านหมดเมืองหมดประเทศลาวนี่น่าจะมีอู่คนเดียวที่ชื่ออู่คำ แต่ว่าอู่ไปโรงเรียนน่ะยังมีคนที่ชื่ออู่คำอีก <laughs> แต่ว่าส่วนหลายเป็นผู้ชายแหม ผู้หญิงบ่มีแหม ชื่อนี่เขาเจ้าว่ามันเป็นชื่อแข็งว่าซั่น มันเป็นชื่อผู้ชาย คืออยู่โรงเรียนน่ะมีอาจารย์อู่คำอะนะ ชื่ออาจารย์อู่อะนะ แล้วก็มีผู้ชายคนอื่นคือกันก็เป็นผู้ชายหมดน่ะที่ชื่ออู่คำอะนะ
ตอนนั้นว่า อั่น ว่าแม่ใส่ชื่อให้บ่ม่วน
<laughs>
แท้จริงก็
ตองน้อยอู่ฮ้ายแม่ว่าชื่อบ่ม่วน
บ่แม่นชื่อ
<laughs> ไปๆๆๆวันนี้นะเรามาเบิ่งแม่คั้นส้มผักก่อน
ค่ะ
วันนี้มาเราเบิ่งแม่คั้นส้มผัก ใส่เกลือ
เกลือใส่
แม่อันแม่สูตรแม่อู่นี่คั้นส้มผักอยู่บ้านอู่นี่จะบ่ตากแดดเด้อทุกคน บางคนเพิ่นจะเอาผักไปตากแดดให้ผักมันแห้วๆ แต่ว่าอยู่เรือนเราจะบ่เฮ็ดแนวนั้น เราจะบ่ตากแดดให้ผักมันแห้ว เราอยากให้ผักมันคงสีแบบเขียวๆอยู่ เพิ่นว่าคันนั้นแล้วมันเราบ่ตากแดดแล้วผักมันสิช้ำ
มาพี่เด้อแม่สินั่งพี่
สูตรอีแม่บ่มีซ้ำ เมื่อกี้นี่ก็เล่าเรื่องจบไปแล้วเนาะว่าเป็นหยังได้ชื่ออู่คำ <laughs> ขี้ไห้แล้วมักนอนอู่ <laughs> ก็เลยได้ชื่ออู่ อืม
แม่คั้นแต่ละเทื่อแม่ก็เฮ็ดจั่งซี้
อู่ภาษาไทยนี่เขาเจ้าเอิ้นหรือว่าเปวะแม่นอันเด้อวะ เนาะแม่เนาะ
แม่ก็บ่รู้
เปก็ต่างหาก อู่ก็ต่างหากเนาะ
อืม ซาซาบ้านเราละเปต่างหาก
อู่ เออ ซาบ้านอัน ซาบ้านอู่นี่ อู่ อู่ต่างหาก เปต่างหาก เปนี่แม่ว่าอันโตแขวนต้นเป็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 นผ้าเนาะ เป็นผ้าแขวนต้นไม้ เป็นผ้าแล้วเอามาแขวนต้นไม้แล้วนอน แต่ถ้าว่าเป็น อ่า เป็นอู่นี่ต้องเป็นว่าสานจากอัน
ไม้ไผ่
ไม้ไผ่เนาะ จะค่อยเป็นอู่ แต่ว่าของอู่นี่บ่ได้เฮ็ดจากไม้ไผ่เฮ็ดจากคำ <laughs> ก็เลยได้ชื่ออู่คำ เราเคยเว้าเนาะอาจารย์ในตอนยังเรียนยังเรียนน่ะ ตอนนั้นเรียนปีสองเราไปฝึกงานน่ะ เว้านำว่า อู้ แม่ตั้งชื่อให้บ่ม่วนบ่ม่วนชื่ออู่คำว่าซั้นเดะ อาจารย์ว่า โอ๊ย อันใดสิบ่ม่วน อาจารย์เลาว่าชื่อเจ้าม่วนแท้ว่าอู่คำเพิ่นว่าเดะ บ่เราบ่มักว่าซั้น <laughs> บ่มักชื่อตัวเองอีกเดะตอนนั้นน่ะ <laughs> จักเป็นอันใดแท้ว่า
เดี๋ยวนี้ได้มัก
บ่มักก็สิเฮ็ดแนวเด้อใหญ่ <laughs> เดี๋ยวนี้ซะบ่ได้คิดอันเด้อเดี๋ยวนี้ชื่ออันใดก็ได้ ตองน้อยบ่รู้อันใดซื่อๆ ตองน้อยบ่รู้ ใหญ่มา ทุกคนแบบมี story ของตัวเองเนาะ ชื่อของแต่ละคนมันมักมี story มีเรื่องราวเป็นของตัวเอง บ่ว่าแต่ชื่อไผมันมักมี story มีเรื่องราวของตัวเองว่า เออ ญ้อนสาเหตุนี้ ญ้อนเหตุผลตัวนี้ จั่งค่อยแบบว่าชื่อนี้ชื่อนี้ซี้นะ บ่แม่นว่าฮ้าวตั้งมั่วซั่ว ชื่อบักตู้ก็ญ้อนเกิดพร้อมควยบักตู้ก็ยังมี <laughs> มีเหตุผล <laughs> นี่ไก่ผู้โอกตัวนั้น เอกอีเอกเอกเห่าหอนหอนมึง ค้ากินจากมือดู
อ่า
บุค้าเลยเนาะ แม่ว่าแม่บ่ให้ค้า
มันจะสองตัว
เพราะว่าเอาไว้อัน เอาไว้อันเฮ็ดแนว ส้มผักเสี้ยน
ไปเอาข้าวมาล้าง
อืม บัดนี้เขาคั้นแล้วก็เราเอาข้าวใส่บัดนี้ ให้มันส้ม
ก็คือกันเมดหั้นแหละคันส้มผักหวานหรือผักหอม
<laughs> ถ้าบ่มีข้าวมันก็บ่ส้มเนาะ
อืม ใส่แป้งนัวใส่น้อยหนึ่ง
เอาแป้งนัวใส่หน่อยหนึ่ง
อืมสิน้อยแท้นั่นล่ะ
เออ ใส่เกลืออีก
ใส่เกลืออีก
คน แต่แซ่บ
เจียว
อืม เคี่ยว แต่ว่าเวลาคั้นนั้นเราค่อยคั้นขยอมขยอมขยอมเด้อทุกคน เพราะว่าถ้าเราบ่คั้นอันนั้นแล้วมันแบบว่าผักมันสิซ้ำ
บ่แม่นมันสิโกยออกข้าง
เออ มันสิก้อยเนาะ
อันนี้มันสิอยู่นำเดียว
ฉันไม่เคยพูดอะไรถูกเลย <laughs> ฉันพูดผิดตลอด
ไปไปเอาอันนั้นมาใส่แล้วล่ะ
เอาอันเดิมใส่
อู้มันได้อันแม่ลางหั่น
โอเค เดี๋ยวไปเอาอูบก่อนเด้อ ใส่นออูบบัดนี้ ตัวนี้
ล้างนั่นบ่
อืม
อู้จัก
อีกไม่กี่อึดใจเราก็จะได้กินพวกสามตัวนี้แล้ว แต่เราไม่กิน เสด็จแม่ไม่ให้กิน
เผ็ดว่ะ
อืม
เป็นกินก็กินแล้วแหละแม่บ่ได้กลัว
ถ้ามันเป็นกินเอ้ยตอนนี้มันเป็นกินเนาะ เราก็เอามันใส่เข้าไปในกระปุกนะคะ แล้วเราก็รอให้มันส้ม รอให้มันเปรี้ยวค่ะ แล้วเราก็สามารถเอามารับประทานกับข้าวเหนียวร้อนๆได้ เอาข้าวเหนียวร้อนๆ จ้ำน้ำส้มผักเสี้ยนป๊าดพี่น้องเอ๋ยปิ้งปลาใส่แดแซ่บคักหลาย <laughs> นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะคะ นี่ก็เป็นการเสร็จสิ้นแล้ว เราก็จะมาอัดฝามัน หลังจากที่อัดฝาแล้วก็ให้เสด็จแม่เอาไปไว้ แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันว่ามันจะส้มไหม <laughs>
มื้ออื่นนี้เดี๋ยวจะส้ม
และนี่ก็คือมะม่วงที่เราไปเก็บมาเมื่อตะกี้นะคะ คือมะม่วงทุกวันนี้หล่นเยอะมากเลยค่ะ น้องอูจะให้ทุกคนดูที่น้องอูไปเก็บมาเมื่อเช้านี้ ได้เยอะมาก
อืมแม่เอาไปแล้วแม่
นี่ แต่ว่าเสด็จแม่ก็แบ่งให้คนข้างบ้านแล้วก็ญาติพี่น้องแล้วนะคะ ก็เลยเหลือแค่นี้ เมื่อแลงเราก็จะทำการยัดบ้องเข้ามะม่วงนะคะ แต่ว่าน้องอูบ่ค่อยมักยัดปานใดน้องอูจะกินแต่มันสดๆ แล้วน้องอูก็จะปะจะทำการปิดคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องอูด้วยนะคะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อ บ๊ายบาย <laughs> บ๊ายบาย